สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ วันนี้จะมาดูระบบน้ำในสวนนะครับ แปลงนะครับที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรดีใหม่กับพื้นที่สี่ไร่นะครับแปลงนี้พื้นที่สิบสองไร่นะครับเข้าร่วมโครงการสี่ไร่นี้ มาดูนะครับนี่เป็นสระโครงการนะครับ มาดูการจัดการน้ำนะครับ ของผมซึ่งผมวางระบบไว้เองนะครับนี่สระโครงการนะครับ จริงๆสระนี้ได้ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์ เมตรนะครับอันนี้ก็คือที่กำลังเห็นอยู่ก็คือทางน้ำ ล้นหรือว่าน้ำออกนะครับซึ่งออกเนี่ยก็จะไปสู่ในสระที่ผมขุดไว้เองนะครับมาดูระบบนะครับการจัดการน้ำ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจริงๆเนี่ยฝนเนี่ยทิ้งช่วงมาเป็นเดือนสองเดือนนะครับ แต่ว่ามีมรสุมเข้าฝนตกติดต่อกันสองวันนะครับจากสระน้ำเนี่ย นะครับที่ไม่มีน้ำนะครับก็อยู่น้ำก็ขึ้นมาได้อยู่ระดับที่ประมาณสองเมตร กับสองเมตรกว่านะครับ ส่วนนี้เป็นทางน้ำ เข้าสระนะครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งผมใช้ระบบนะครับก็คือท่อ แปดสิบนะครับทางเข้าเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นทางรับน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ นี่คือบ่อพักน้ำบ่อปูนนะครับซึ่ง นะครับก็มาจากแหล่งน้ำ ที่ไหลมาจากในสวนของเรานะครับมาเข้าใน บ่อนะครับ นะครับอันนี้คือแหล่งน้ำจากธรรมชาติที่มาจากน้ำธรรมชาตินะครับ ก็มาไหลอยู่ในบ่อพักบ่อปูน แล้วก็ไหลสู่สระ นะครับนี่ก็คือเป็น เหมือนบ่อสระพักน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือนะครับเป็นตัวรับน้ำ เวลาฝนตกนะครับหน้าฝนเนี่ยเพราะถนนเนี่ยเราทำสโลปไว้ให้ ต่ำอยู่ฝั่งหนึ่งน้ำก็จะไหลมานะครับแล้วก็ ลงมานะครับเป็นการ ป้องกันแม่สระพังนะครับตรงนี้ก็คือ รวบรวมน้ำนะครับ ส่วนท่อข้างล่างเนี่ยเราฝังเอาไว้นะครับเพื่อให้ข้างบนทำกิจกรรมหรือปลูกพันไม้ต่างๆได้ ครับจะมาดูนะครับการจัดการน้ำ นะครับ อันนี้เป็นบ่อพัก บ่อพักแรงของโซนที่สามนะครับโซนนี้ก็จะเป็นทุเรียนหลักๆก็จะเป็นทุเรียนนะครับน้ำก็จะมาตั้งแต่ บ้านนะครับศาลาหลังนั้นนะครับก็จะไหลมาครับก็จะมี ร่องน้ำนะครับ เนี่ยครับ ก็จะไหลลงมานะครับตามร่องน้ำเนี่ยน้ำฝนหยุดแล้วก็ยังมีน้ำไหลนะครับเพราะเป็นน้ำซับ จากดินลงมานะครับไหลลงมา บ่อพัก นะครับเป็นบ่อดินนะครับบ่อนี้บ่อดิน ครับเมื่อน้ำมาเนี่ยมันก็จะพาหินพาตะกอนพาดิน แล้วก็มาพักในบ่อบ่อนี้มีความลึกนะครับแต่ถ้าบ่อตื้นเขินเราก็สามารถขุดลอกได้โดยใช้รถแมคโฮเล็กนะครับเพราะพื้นที่เราทำไว้สำหรับ นะครับการลอกได้นะครับ ก็จะมาในบ่อพักของบ่อดินนะครับ นะครับแรง น้ำจากแปลงที่สามนะครับลงพักบ่อดินนะครับแล้วไหลเข้าท่อ ท่อปูนเพื่อไป รวมกันบ่อพักบ่อปูนข้างล่างนะครับ บ่อนี้ก็จะมีความลึกนะครับเพราะว่าเป็นตัวรวบรวมน้ำตัวที่หนึ่งก็คือบ่อพักน้ำบ่อที่ ที่สองเลยนะครับบ่อนี้ก็คือ อ่าฝั่งนี้ก็คือ รับจากแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นบ่อที่หนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งนู้นก็จะ เป็นป่าเป็นหุบเขานะครับ ซึ่ง น้ำก็จะไหลมารวมกันบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ก็เป็นบ่อพักน้ำนะครับน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทุกส่วนครับก็จะมานะครับ ก็จะมาอยู่ในบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อพักน้ำบ่อที่หนึ่งนะครับบ่อนี้ก็ เป็นตัวดักชะลอน้ำดักตะกอนนะครับแล้วก็มาบ่อพักน้ำบ่อที่สองเป็นบ่อดินอีกนะครับตอนนี้เป็นรวบรวมน้ำนะครับ แล้วก็จะไหลไปในบ่อ ปูนนะครับ นะครับก็จะไหลมาในบ่อปูน พอบ่อปูนเนี่ยก็จะลงในสระนะครับสระเก็บน้ำเมื่อสระเก็บน้ำน้ำเต็มนะครับเป็นการพักน้ำชะลอน้ำนะครับน้ำก็จะมีสีขุ่นนะครับเพราะมากับตะกอนดินนะครับแล้วก็จะไหลนะครับมีท่อไหลลงไปใน สระเก็บน้ำซึ่งเราวางเครื่องสูบน้ำอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นเป็นบ่อพักน้ำก่อนที่จะลงบ่อปูนของแปลงที่สองนะครับแปลงนี้รับน้ำจากสองแหล่งก็คือหนึ่งแหล่งน้ำที่ฝนตกในแหล่งน้ำธรรมชาติอีกอย่างเวลาเรารดน้ำสปริงเกอร์นะครับน้ำที่มันเหลือมันก็จะมารวมแล้วก็ลงในสระนะครับ ครับตัวนี้ก็คือ บ่อพักน้ำนะครับบ่ออ่าแปลงนี้จะมีบ่อพักน้ำอยู่สองแปลงซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำจากแปลงที่สี่นะครับ อ่า แปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่เนี่ยน้ำจะต้องกลับหมุนเวียนมาลงในระบบ นะครับแล้วก็ไหลลงสู่สระนะครับหรือน้ำที่มาจากธรรมชาติที่ตกลงมาในแปลงที่สอง สาม สี่เนี่ยก็จะไหลลงมาในสระนะครับ ลงตามบ่อพักน้ำนี่แปลงที่สี่จะมีบ่อพักที่สองนะครับแล้วก็นี่บ่อพักที่หนึ่งนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับน้ำก็จะ ไหลลงมาตามร่องนะครับเข้าสู่บ่อพักน้ำสองบ่อแล้วก็ มารวมลงนะครับนี่ก็คือน้ำทุกส่วนก็จะลงในสระ แม้ทั้งหน้าแล้งนะครับที่เราใช้น้ำกิจกรรมเราเปิดสปริงเกอร์เนี่ย น้ำส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ ลงสู่ดินนะครับที่ไหลอ่ะก็จะมารวมกัน ครับนี่ก็คือนะครับทางน้ำเข้าจาก บ่อสระเก็บน้ำนะครับ ที่ด้านบนนะครับนวดสระเก็บน้ำด้านบนนะครับเมื่อเต็มนะครับก็จะ ไหลลงมาสระใหญ่นะครับซึ่งน้ำสระนี้ก็จะ ขุ่นน้อยกว่าสระแรกนะครับเพราะว่าสระแรกเป็นตัว พักตัวชะลอนะครับหน้าดินหรือตะกอนดินนะครับสระนี้ก็จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่ นะครับสองตัว ต่อสามนิ้วสองแรงสองเครื่องสองสามนิ้วนะครับ สองตัวนะครับ สูบน้ำ บ่อนี้จะไม่แห้งนะครับ เพราะเป็นบ่อที่เราขุดลงขุดลงไปลึกลึกกว่าสระแรก นะครับ ดังนั้นฝั่งนู้นก็จะเป็น แปลงที่หนึ่งแปลงที่หนึ่งเนี่ยน้ำเนี่ย อาจจะไม่ลงสู่ระบบนะครับ จะให้ไหลลงสู่ธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะมีบ่อ บ่อพักน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงข้างล่างเป็นพื้นที่ต่ำก็จะปล่อยลงในพื้นที่ต่ำเลยนะครับดังนั้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้ก็คือระบบน้ำเนี่ยกลับ มาใช้นะครับ หรือน้ำที่มาเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการจัดการน้ำในสระนะครับ ส่วนอีก สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งอยู่ในแปลงที่หนึ่งนะครับ ก็จะไหลสู่ธรรมชาตินะครับ อ่าเป็นร่องน้ำและมีบ่อพักหนึ่งบ่อพักสองแล้วก็ปล่อยเข้าสู่ธรรมชาติครับ ส่วนแปลงที่สอง นะครับแปลงที่สอง นะครับแปลงที่สองแปลงที่สามนะครับ แล้วก็แปลงที่สี่ระบบน้ำเนี่ยครับไหลมาบ่อพักน้ำหนึ่งสองสามแล้วก็ บ่อพักปูนแล้วก็ไหลลงสู่สระเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปครับนี่คือเป็นการจัดการน้ำในสวนนะครับ ที่ผมวางระบบ ใช้เองนะครับเนี่ยแหล่งน้ำเนี่ยน้ำก็ซึมมานี่ไม่มีฝนแล้วน้ำก็ซึมซับมาจากหน้าดินนะครับ ไหลมารวมกันนะครับนั้นเราก็จะได้ นะครับ พื้นที่สูง ข้างบนนู้นสูงนะครับ ก็น้ำก็จะลงมาในพื้นที่ต่ำซึ่งเราทำร่องเอาไว้ ครับน้ำก็จะไหลนะครับ ลงมา โอเคนี่เรามาดูระบบน้ำนะครับของการจัดการแปลงนะครับ ร่วมกับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ